ค่ะ ก็อันนี้ได้จากมาจากเมื่อวานเนาะที่เราเล่นกัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโอกาสแบบไปถึงหมื่นหนึ่งได้ไหมเราตั้งแบบ เออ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 มาถึงก็กระตุกเลย ไม่กล้าตีเลยนะคะ เอา กระตุกปุ๊บกระตีอะไรไม่เข้าเลยนะ
No, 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 it won't be like this.
เมื่อวานเราตีแบบย้ำๆตัวเดิมแต่ว่าไม่ได้ขยี้นะคะ อ่าโอเคหมื่นหนึ่งนะคะหมื่นหนึ่ง
How did you find me?
โอเค เฮ้ยเก้าพันห้าแล้วเว้ย
How did you find me? How did you find me?
หมื่นหนึ่งแล้ว
How did you find me?
อืมไม่เข้าแล้ว ลำบากละ ลำบากต้องกลับ จะกลับขึ้นไปได้ไหมอ่าโอเค กลับขึ้นมาได้นะคะทุกคน อีกนิดนึงจะหมื่นห้าร้อยเมื่อกี้เราเอามาประมาณหกหกพันห้าร้อยเนาะ ถ้าเราเข้าอีกสักตัวหนึ่งเนี่ย สักห้าสิบสมมตินะ เราก็จะได้สี่พันอ่ะ หมื่นห้า หมื่นกับห้าร้อยนะคะ โอเค ก็ถึงแล้วนะจริงๆ เอาตัวเล็กขึ้นมาดี ใช้ได้ใช้ได้ ตัวเล็กก็ขึ้นมาล่อให้อยู่ตีนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า มันถึงไวนะคะอุ้ย อ่ะ พอแล้วนะคะ พอจริงๆก็ ไม่เอาละ เราโอเคกับเท่านี้ เราไม่ต้องปรับไปไกลให้มันแบบชุดไม่อยู่ถ้ามันอะไรยังไงนะก็ สวัสดีค่ะ